สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำสิ่งที่มีประโยชน์กับต้นพืชนะคะ แล้วเราก็จะนำไปไว้ใช้ได้อีกยาวนานเลยนะคะ เราจะทำอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก็คือมะละกอสุกค่ะเพื่อนๆมะละกอสุกที่เราเก็บมาแล้วปรากฏว่าเน่าค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเน่าทั้งหัวทั้งหางหรือว่าเน่าทั้งลูกเลยนะคะเพื่อนๆแล้วลูกเขาใหญ่มากนะคะ โดยปกติแล้วมะละกอที่สวนนะคะ เก็บมากินก็จะกินจนหมดนะคะ หรือไม่ที่เหลือที่เน่าเราก็จะนำไปไว้แค่โคนต้นนะคะ เพื่อให้เป็นอาหารกับต้นพืชอีกต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้าเรานำไปทำแบบนั้นนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์ไม่นานนะคะสำหรับต้นพืชนะคะ วันนี้ยายแมวก็เลยจะนำมะละกอที่เน่าเสียลูกนี้นะคะ มาทำน้ำหมักค่ะเพื่อนๆ การที่เราทำน้ำหมักนะคะ เราสามารถนำน้ำหมักตัวนี้นะคะ มาเป็นหัวเชื้อแล้วเราสามารถนำไปบำรุงต้นพืชของเราได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ใช้ได้นาน ใช้ได้มากนะคะ มากกว่าที่เราจะนำไปใส่ทั้งลูกบริเวณโคนต้นนะคะ เพราะว่าพืชผักผลไม้หรือที่เราเหลือจากเวลาทำกับข้าวนะคะ เศษผักเศษอะไรเราสามารถนำไปไว้ที่โคนต้นนะคะ เพื่อให้เป็นอาหารกับต้นพืชนะคะ เขาก็จะค่อยๆย่อยสลายนะคะ แต่ถ้าเรานำพวกเศษผักเศษผลไม้หรือว่าอย่างมะละกอลูกนี้นะคะ มาทำน้ำหมักก็จะเหมือนว่าเป็นหัวเชื้อนะคะ เราจะนำไปบำรุงตอนไหนหรือว่านำไปใช้ตอนไหนเราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วใช้ไม่เยอะนะคะ เราก็สามารถใช้ได้อีกนานนะคะสำหรับน้ำหมักนะคะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะ หลังจากที่เราได้เศษผลไม้หรือว่าเศษผักต่างๆมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ เพื่อนๆ อย่างมะละกอนะคะ ชิ้นใหญ่เราก็จะทำให้เขาเล็กลงนะคะ เพื่อการย่อยสลายนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานำผลไม้หรือว่าพืชผักต่างๆนะคะทำให้เศษเล็กลงแล้วนะคะ หรือทำให้ชิ้นเล็กลงแล้วนะคะ การทำก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีภาชนะที่เป็นฝาปิดแบบฝาเกลียวก็จะดียิ่งเลยนะคะ แต่นี่ยายแมวไม่มีนะคะ เราใช้กระแป๋งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ฝาปิดนะคะ ใช้ฝาอะไรก็ได้นะคะ มาปิดเขานะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำเปล่าก็คือใส่ให้ท่วมนะคะ หลังจากนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะยายแมวก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายอะไรก็ได้นะคะ น้ำ10 ลิตรนะคะกะเอาค่ะเพื่อนๆยายแมวก็ใส่ไปเลยค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วยายแมวก็จะใส่นี่เลยค่ะน้ำ EM นะคะเพื่อช่วยย่อยสลายมะละกอนะคะหรือพืชผักต่างๆนะคะที่เพื่อนๆนำมาเป็นทำน้ำหมักนะคะใส่ไปเลยค่ะ2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะนำฝามาปิดนะคะแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนนะคะในช่วงระยะเวลา 2-3 วันเราก็จะมาเปิดเขาทีหนึ่งนะคะแล้วก็จะคนนะคะเพื่อกระตุ้นนะคะกระตุ้นให้เขาเกิดการย่อยสลายนะคะไม่ให้เขาหยุดนิ่งนะคะหลังจากนี้เราก็จะนำไปปิดฝานะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่พ้นผ่านไป30 วันนะคะเราก็จะนำเขามาใช้ได้นะคะโดยที่เราจะนำไปผสมน้ำเปล่านะคะแล้วก็ลดราดหรือฉีดพ่นอีกทีนะคะสำหรับน้ำหมักนะคะสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเศษผักเศษผลไม้หรือว่าแม้กระทั่งต้นกล้วยนะคะเราสามารถนำมาทำได้หมดนะคะอ้อแล้วอีกอย่างนะคะเพื่อนๆการทำน้ำหมักไว้ใช้เองนะคะเป็นการลดรายจ่ายแล้วก็ประหยัดรายจ่ายของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะสิ่งไหนดีสิ่งไหนมีประโยชน์ยายแมวก็จะนำมาเสนอค่ะ